สวัสดีครับ พบกันใน DIY by tong นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนหลอดไฟที่เก็บของสัมภาระรถยนต์นะครับ ด้านหลังให้มันเป็นหลอด แอล อี ดี เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำยังไง ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเปลี่ยนจากหลอดไส้ธรรมดานะครับ ให้เป็นหลอด แอล อี ดี ขั้นตอนแรก เราก็ต้องมีหลอด แอล อี ดี ก่อน สอง เราก็ต้องหาไขควงปากแบนอันเล็กๆนะครับ มางัดตรงนี้นิดนึง ปึ๊บ อ่ะ พอมันออกมา เราก็ปลดขั้วสายออก รถแต่ละรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องดูว่าขั้วสายเป็นยังไง เสร็จแล้วตรงนี้เราจะใช้ไขควงแบนนะครับ ดันตรงนี้ออก ดันท้ายของ ดันท้ายของหลอดออกนะครับเราเอาหลอดออกแล้วก็จะมีเหลือแค่ฝาเปล่าๆอย่างนี้นะครับ เราก็นำหลอด แอล อี ดี ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป โดยของผมผมจะหันให้หลอดเนี่ยครับ มันหักลงเพื่อให้แสงมันส่องลงมาข้างล่างที่พื้นได้นะครับ ฝาปิดอยู่งี้ปุ๊บ หลอดต้องอยู่อย่างนี้ หักลงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเมื่อเราใส่หลอด แอล อี ดี เสร็จแล้วนี่นะครับ ผมหักลงแล้ว เราก็ลองเสียบก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใส่เข้าไป ลองเสียบก่อนปุ๊บ เปิดใช้ได้ไหมอ่า ใช้ได้ เราก็ทำการใส่กลับเข้าไปที่เดิมได้เลยครับเท่านี้ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนการเปลี่ยนหลอดของอ่าที่เก็บสัมภาระท้ายรถยนต์นะครับยังไงฝากกดติดตาม กดถูกใจคลิปวิดีโอผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ